สวัสดีค่ะ หมอลิน แพทย์แผนจีนประจำคลินิกฝังเข็มเมอริเดียนค่ะ วันนี้มีคลิปกดจุดง่ายๆด้วยตนเองมาฝากนะคะ หาไม่ยากเลยจุดนี้ชื่อจุดเหลากงค่ะ วิธีการก็ตามคลิปเลย ชูมือขึ้นมา หลังจากนั้นก็กำมือลงนะคะ สังเกตตำแหน่งตรงนิ้วกลางเลยค่ะ จะเป็นตำแหน่งของจุดนี้ค่ะ หมอก็มีทำให้ดูทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ สำหรับจุดเหลากงนี้ช่วยรักษาโรคที่เกี่ยวกับระบบหัวใจค่ะ จะช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องการนอน รักษาอาการใจสั่น ช่วยป้องกันหลอดเลือดสมองนะคะ รวมถึงว่ายังช่วยบำรุงรักษาโรคที่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารระบบการย่อยเช่นกันค่ะ มาด้วยวิธีการนวดกดจุดนะคะ เหมือนเดิมเลย กำมือ หลังจากนั้นจะเจอจุดนี้ ใช้วิธีการนวดคลึงๆนะคะ วันหนึ่งสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นก็กดค้างไว้ ให้พอมีความรู้สึกตึงๆ ตึบๆ หน่วงๆ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำสลับข้างกัน ทำมือขวาแล้วก็ไปทำมือซ้ายด้วยนะคะ วิธีการหาจุดก็เหมือนกันเลยค่ะ ยังไงคลิปนี้เป็นวิธีการกดจุดง่ายๆ ลองนำไปใช้บำรุงร่างกายกันดูนะคะ กดจุดไม่ยากเลยค่ะ ส่งต่อเพื่อคนที่คุณรักได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกฝังเข็มเมอริเดียน ขอบคุณค่ะ